สวัสดีค่ะ เราจะมาป้องกันข้อมูลของเราได้อย่างไร ถ้าเราใช้อีเมลของเราในการสมัครนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ แล้วก็ใช้อีเมลในการติดต่อสื่อสาร แล้วก็ใช้อีเมลสมัครในบัญชีโซเชียลต่างๆนะคะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เราจะต้องมาเช็คดูว่าระบบความปลอดภัยในการลิงก์ข้อมูลของเราเนี่ย เราสามารถ ป้องกันพวกแฮกเกอร์หรือข้อมูลที่เป็นข้อมูล ประมาณว่า ดึงข้อมูลเราไปได้ ซึ่งในบัญชี Gmail ของเราก็จะมีข้อมูลส่วนตัวของเราบางส่วน และก็เป็นข้อมูลที่เราใช้ติดต่อ หรือไม่ว่าจะติดต่อธนาคารนะคะ การทำงานต่างๆ ซึ่งเป็นปัญหาถ้าเราไม่ป้องกันนะคะ ในคลิปนี้นะคะ นารีจะมาแนะนะคะวิธีการป้องกันข้อมูลนะคะ ผ่าน Gmail ของเรานะคะ อันดับแรกนะคะ เราไปที่ Gmail นะคะ อันนี้นารีใช้ หน้าจอมือถือเลยนะคะ ทุกคนจะได้ใช้งานง่ายๆนะคะ เพราะว่าส่วนมากเนาะพกมือถือ คุณก็กดคลิกที่ไอคอน Gmail นะคะ แล้วก็คลิกมาก็จะเจอหน้านี้ แล้วทีนี้นะคะ ก็กดตรงที่เป็นรูปของเรานะคะ ไปที่จัดการบัญชีค่ะ เมื่อคุณไปถึงหน้านี้แล้วนะคะ คุณก็ไปเลื่อนดูก่อน ที่จริงอ่ะนารีขอแนะนำเลยนะคะว่าข้อมูลส่วนตัวเราก็ควรเช็คดูนะคะว่าเรามีข้อมูลส่วนตัวอะไรบ้างนะคะ ที่เป็นข้อมูลเก่าข้อมูลใหม่ ถ้าเบอร์มือถือเปลี่ยนสมควรต้องแก้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเราเช็คแล้วนะคะ เราไปที่ความปลอดภัยนะคะ สิ่งที่คุณเห็นนะคะ คือคุณได้รับคำแนะนำด้านความปลอดภัย เพราะว่าเรายังไม่ได้ตั้งความปลอดภัยนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่นารีทำนะคะ นารีมี Gmail นะคะ มีอีเมลหลายบัญชีมากนะคะ เอาไว้เฉพาะงานนะคะ เฉพาะด้าน แล้วก็เอาไว้สมัครโซเชียลนะคะ แล้วก็เป็นอีเมลสำรองด้วย เวลาข้อมูลเราโดนแฮ็กจากบัญชีหนึ่ง หรือว่าผ่านช่องทาง โซเชียลทางใดแล้วเราก็สามารถกู้คืนได้นะคะ อันนี้นารีก็เลยมี Gmail หลายอันนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ เรามาเลือกกันเลยค่ะ ใช้โทรศัพท์เพื่อลงชื่อเข้าใช้ อันนี้นารีปิดไว้นะคะ แล้วก็การยืนยันบัญชี 2 ขั้นตอนนะคะ ตรงนี้นะคะ เรามาเลือกเลยค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ ถ้าคุณทำผ่านมือถือมันจะลิงก์อย่างนี้ค่ะ แต่ถ้าผ่านคอมพิวเตอร์ก็จะเจอหน้าจอทีเดียว ทีนี้เขาก็ให้เราเข้าอีเมลนะคะ เราก็คลิกเข้าไปค่ะ ใส่รหัสผ่านนะคะ เมื่อเราใส่รหัสอีเมลแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะลิงก์มาในส่วนของหน้านี้นะคะ ถ้าอะไรไม่จำเป็นก่อนหน้านี้ก็คือกดข้ามไปก่อนนะคะ แล้วก็จะเจอย่านหน้านี้เนาะ ทีนี้เมื่อเราเจอหน้านี้แล้วเรียบร้อย เราก็ปกป้องบัญชีของคุณด้วยการยืนยันแบบ 2 ขั้นตอนนะคะ ใส่รหัสผ่านนะคะ ป้องกันประสงค์ร้าย เริ่มต้นใช้งานกันเลยนะคะ เขาคือค่อนข้างที่จะให้เราใส่รหัสหลายรอบ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ป้องกันความปลอดภัยนี่แหละค่ะ เราก็ใส่รหัสเข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ การยืนยันแบบ 2 ขั้นตอนนะคะ ใช้โทรศัพท์เป็นขั้นตอนที่ 2 ในการลงชื่อเข้าใช้ แล้วเราก็จะรู้ว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยคือ Oppo รุ่นไหนนะคะ ถ้าเรามีบัญชีเก่า มันก็จะขึ้นนะคะ มือถือรุ่นเก่าๆที่เราเคยใช้ เราสามารถลบออกล้างข้อมูลตรงนั้นได้เลยนะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ กรณีโทรศัพท์หาย หรือโทรศัพท์ที่ใช้แล้วเผื่อวันหนึ่งมีคนเอาไปอาจจะดึงข้อมูลเราไปได้นะคะ เนี่ยค่ะ แสดงตัวเลือกก็คือคีย์ความปลอดภัยอุปกรณ์ทางกายภาพ หรือข้อความหรือโทรศัพท์อย่างเงี้ยค่ะ รหัสมือถือนะคะ นารีก็จะเลือกตัวนี้นะคะ ข้อความหรือโทรศัพท์ผ่านมือถือนะคะ แล้วก็มาตั้งค่าโทรศัพท์กันนะคะ คุณต้องการใช้หมายเลขโทรศัพท์ใดนะคะ เราก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ไปนะคะ ข้อความนะคะ ให้ใส่ข้อความนะคะ คือเวลาใครเข้าเราก็จะเห็น แล้วก็เขาจะมี รหัส OTP อะค่ะ แจ้งไปที่เรานะคะ เราก็ใส่นะคะ รหัสนะคะ ที่เขาแจ้งไป ซึ่งมันช่วยให้เรา รู้ว่าใครจะเข้ามือถือเราก็ต้องเอารหัสจากมือถือเรา เพราะฉะนั้นเบอร์มือถือของเราก็สำคัญมากนะคะ สำเร็จแล้วค่ะ แค่นี้ละค่ะ คือขั้นตอนนะคะ การป้องกันบัญชีของเราแบบสเต็ป2 ชั้นนะคะ 2 ขั้นตอนนะคะ ถ้าเรา ทำในส่วนนี้แล้วนะคะ ข้อมูลในการรั่วไหลก็จะมีการ ให้เราเห็นยืนยันว่า เรามีการป้องกัน2 สเต็ปนะคะ จากอะไรบ้างนะคะ เราสามารถทำรหัสสำรองได้นะคะ แล้วก็ใช้ป้องกันแอปต่างๆนะคะ คีย์ความปลอดภัยนะคะ และเราสามารถตรวจเช็คดูนะคะ ว่าอุปกรณ์ที่เราใช้อีเมลเนี่ยมีกี่อุปกรณ์นะคะ ถ้าไม่ใช้นะคะ สามารถเพิกถอนทั้งหมด โอเคปะ ทีนี้สิ่งที่นารีอยากจะแนะนำนะคะ ก่อนที่ทุกคนจะ จากการทำสิ่งนี้แล้วนะคะ ตรงความปลอดภัยนะคะ ให้มาดูอีกรอบนะคะไปตรวจดูว่าเราเช็คอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ เราสามารถล่าสุดเรายืนยันตอนกี่โมง เราใช้มือถือรุ่นไหนนะคะ การเข้านะคะ เช็คได้หมดนะคะ และโทรศัพท์สำรองอะไรนะคะ อีเมลสำรองคืออะไร ถ้าเราไม่ได้ใส่นะคะ เนี่ยค่ะ เราสมควรใส่นะคะ อีเมลสำรองนะคะ เราสมควรใส่อีเมลสำรองนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือ เราใส่อีเมลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นารีก็จะใส่สลับกันไปสลับกันมานะคะ แต่ที่จริงอ่ะก็คือควรมีอีเมลเอาไว้สำรอง1อันนะคะ ในการแฮ็กข้อมูล คืออีเมลที่เราใช้หลักๆเลยนะคะ แล้วเขาก็จะส่งรหัสไปทางอีเมลนั้นว่าเป็นอีเมลของคุณจริงๆไหมนะคะ แล้วคุณก็ไปเอารหัสตรงนั้นมาป้อนนะคะ ในอีเมลนะคะ ที่ส่งไปนะคะ คือมันจะยุ่งยาก แต่ว่าความยุ่งยากของคุณสร้างความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวนะคะ สิ่งที่นารีอยากจะบอกถ้าคุณมีเวลาคุณลองไปทำตรงนี้ดูนะคะ แล้วคุณก็จะ ทำในส่วนของการป้องกันข้อมูลไม่ให้แบบเอาข้อมูลของเราเนี่ยไปโฆษณาเหมือนเราเข้า โซเชียลผ่าน YouTube หรืออะไรอย่างเงี้ยให้หักล้างข้อมูลไปเพื่อที่เขาจะได้ ไม่ต้องมายุ่งกับเราในการนำข้อมูลเราไปโฆษณาทำการตลาดนะคะ เราก็สามารถปกป้องข้อมูลความเป็นส่วนตัวของเราได้นะคะ สิ่งนี้คือสำคัญเลยคือข้อมูลส่วนตัว เพราะตอนนี้คือเรา ก็จะมีความว่าต้องการความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะคะ ทีนี้นะคะ เราได้ดำเนินการนะคะ บัญชีที่ลิงก์ก็สามารถเช็คได้นะคะ คุณลองเข้าไปทำดูนะคะ ในส่วนของความปลอดภัยนะคะ ลองเข้าไปดูแล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นการเช็คเบื้องต้นนะคะ ที่คุณสามารถทำได้นะคะ แต่ถ้ามานั่งไล่กันแต่ละอันแต่ละอันนี้จะยาวไปกว่านี้นะคะ ทุกคนลองไปใช้วิธีที่นารีบอกนี้แล้วนะคะ ข้อมูลของคุณก็จะไม่รั่วไหลไปทางไหนนะคะ แล้วไปทำเพิ่มเติมในส่วนที่คุณสามารถทำได้นะคะ ข้อมูลของเราเป็นสิ่งที่มีค่า ตอนนี้เป็นสิ่งที่มีค่า เราควรรักษาและไม่ให้ข้อมูลรั่วไหลค่ะ สวัสดีค่ะ